เริ่มที่จังหวัดแรกกันเลย จังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายอรรถรสมาก ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำกวางโจว อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน หรืออยากจะไปสูดโอโซนอันแสนบริสุทธิ์ที่เขาพะเนินทุ่ง และยังมีหาดขึ้นชื่ออย่างหาดชะอำ แล้วขากลับก็จะพลาดไม่ได้เลย กับขนมหวานขึ้นชื่ออย่างขนมหม้อแกง น้ำตาลโตนด และของหวานอีกมากมายหลายชนิดให้เลือกซื้อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ่าวมะนาว ชายหาดหัวหิน อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด และวัดในถ้ำที่สวยงามอีกมากมาย และนอกจากนี้ยังมีผลไม้ขึ้นชื่ออย่างสับปะรดและมะพร้าวให้เราได้ลิ้มรสกันอีกด้วย จังหวัดชุมพรก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเที่ยวมาก ไม่ว่าจะไปดำน้ำดูปะการัง หรือเดินชมไร่กาแฟ และที่สำคัญจะพลาดไม่ได้เลยคือหาดทรายลี และยังมีสถานที่สวยงามทางธรรมชาติอีกมากมายให้เราได้ชม นอกจากนี้ยังมีกล้วยเล็บมือนางและรังนก ของดีมีประโยชน์จากชุมพร ให้เราเลือกซื้อไปรับประทานกันอีกด้วย จังหวัดระนองก็ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลย มีทั้งธารน้ำแร่ ภูเขาหญ้า น้ำตกหงาว และหมู่เกาะมากมายให้เราได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกันอีกด้วย และนอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับอย่างไข่มุก ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจทั้ง 4 จังหวัด ก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างสนุกสนาน และที่สำคัญอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยนะ บ๊ายบาย